สวัสดีครับ LeBlaC ครับ วันนี้ผมมาแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะมาแนะนำเกมที่ผมกำลังติดมากในช่วงนี้หลังจากพักเบรกจาก POE สอง นั่นก็คือ Where Winds Meet ครับ หรือในชื่อภาษาไทยว่าที่ที่สายลมมาบรรจบกันนั่นเองจ้า แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ Apple Mint คือถ้าใครอยากจะเติมแพ็ก Path of Exile สอง ก็สามารถไปเติมที่ Apple Mint กันได้ครับ แถมใส่โค้ด LeBlaC ห้าหก ได้ส่วนลดด้วยเด้อ อย่าลืมไปเติมกันนะครับ และนั่นก็รวมถึงเหล่า supporter ที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาในช่องของผมนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ย ผมก็คงจะเหี่ยวเฉาและก็ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่ ขอบคุณมากๆจ้า ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเพิ่มนะครับ ก็สมัครกันเข้ามาได้ครับ ได้รูปลูกเต๋าสีต่างๆเนี่ย อยู่ข้างหลังชื่อด้วยนะ เบนจามินอุตส่าห์ปั้นขึ้นมาเลย สวยอยู่เด้สมัครกันได้ ขอบคุณจ้า Where Winds Meet นะครับ เป็นเกม Action อาร์ พี จี Open World ในธีมของจอมยุทธและกำลังภายในมี setup อยู่ในช่วงของ ห้า ราชวงศ์และ สิบ อาณาจักรในประเทศจีนนั่นเองครับ ตัวเกมนะครับ พัฒนาโดยบริษัท Everstone Studio และก็ให้บริการโดย NetEase ครับ โดยตัวเกมนะครับจะเปิดให้บริการทั้งแบบ พี ซี PlayStation ไฟว์ และก็ทั้ง Android และ iOS ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตัวเกมเนี่ยเปิดให้บริการแค่ในประเทศจีนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวเกมที่ผมไปเล่นนะครับก็เป็น client ภาษาจีนไม่มีภาษาอังกฤษนะครับจะต้องใช้แอปแปลภาษานิดๆหน่อยๆ เพื่อให้เข้าใจและก็ช่วยเล่นเกมได้ smooth ขึ้น แต่ถ้าใครมีปัญหานะครับกลุ่ม Facebook ของเกมนี้เนี่ยมีแอดมินที่แสนใจดี รวมถึงผู้เล่นคนอื่นๆ พร้อมจะช่วยเหลือเสมอนะครับ ใครงงตรงไหนหรือติดอะไรเนี่ยก็ลองเข้าไปถามกันได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวเกม Where Winds Meet ในเซิร์ฟจีนตอนนี้นะครับ สามารถเล่นได้ฟรี ถ้าคุณมี ไอ ดี NetEase จีนนะครับ คุณก็สามารถล็อกอินและเข้าไปเล่นได้เลย ทั้งแบบ พี ซี และก็ในแบบมือถือรูปแบบต่างๆ ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ เพียงแต่ว่าตัว PlayStation ไฟว์ เนี่ยยังไม่มาเด้อใครที่สนใจนะครับ แล้วอยากได้วิธีสมัคร ไอ ดี NetEase เองเนี่ย ก็ลองหาใน YouTube ดูก็ได้มีช่องคนไทยทำไว้เยอะแยะเลย ซึ่งผมนะครับทำตามช่องนี้ แต่ถ้าใครนะครับรู้สึกกลัวไม่ปลอดภัย หรือใดๆก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถเข้าไปถามหาซื้อ ไอ ดี NetEase นะครับ ได้ในกลุ่ม Where Winds Meet ของคนไทยเลย เดี๋ยวทั้ง สอง อันผมจะใส่ไว้ใน description นะครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าไม่ไหวครับ ภาษาจีนยอมขอไม่งมดีกว่า อยากจะรอ global นะครับ ตัวเกมเนี่ยก็มีกำหนดการเปิดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ แต่เดือนไหนไม่รู้นะครับ แค่มีข่าวแว่วๆว่าอาจจะอยู่ประมาณช่วงเดือน สอง ถึงเดือน ห้า เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตัวเกมก็ได้เปิด test closed beta แบบภาษาอังกฤษกันไปแล้วเด้อ ยังไงถ้าใครจะรอนะครับ ก็อดใจรอกันนิดนึง แต่ถ้าขี้เกียจอยากเข้าไปลองดูก่อนเนี่ยก็ตามวิธีที่ผมบอกได้เลยครับ ในส่วนของ gameplay คร่าวๆนะครับ เราจะสามารถเลือก customize ตัวละครของเราเนี่ยได้เยอะมากๆกันเลยทีเดียว ใครที่อินฝั่งนิยายจีนนะครับ หรือว่าซีรีส์กำลังภายในใดๆก็ตามเกมนี้โดนเส้นแน่นอน ในส่วนของระบบต่อสู้นะครับ เรียกว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยม flow สุดๆ ที่สำคัญนะครับ ถ้าใครกลัวว่าเล่นเกมแนว action อาร์ พี จี ไม่เก่งเนี่ย ตัวเกมก็จะมีมาให้เลือก สอง แบบใหญ่ๆด้วยกัน นั่นก็คือแบบง่ายที่ตัวเกมนะครับ จะมี Bullet Time ให้เราเนี่ยกด Parry แบบ auto ได้ เรียกว่าเล่นสบายสุดๆ หรือใครที่ชอบเล่นแบบเกม Souls-like นะครับ อยากจะโชว์เทพ Parry เองเนี่ย ก็สามารถทำได้โดยไปปิดไอ้ระบบก่อนหน้านี้นอกจากนี้นะครับ ความต่างใหญ่ๆของระบบ Auto Parry แล้วก็ Parry เองนะครับ ตัว Auto Parry เนี่ยจะจำกัดจำนวนครั้งที่ใช้ได้ ซึ่งจะมี cooldown จนกว่าเราจะใช้ครั้งถัดไปได้ แต่กลับกันนะครับ ตัวโหมดยากที่เราต้อง parry เองเนี่ย parry ได้เรื่อยๆครับตามแต่ที่เราจะพอใจ ในส่วนอาชีพนะครับ เกมนี้ไม่มีอาชีพครับ แต่ว่ามันจะมาเป็นในรูปแบบของอาวุธที่เราเนี่ยสามารถเลือกใช้และก็เอามา mix กันได้ ตามแต่ที่เราต้องการ โดยเรานะครับจะสามารถพกอาวุธได้ทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน ซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีอาวุธให้เราเลือกใช้อยู่ เจ็ด ประเภท นั่นก็คือกระบี่ ทวน ง้าว หรือมันคือดาบใหญ่อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ พัดล่ม ดาบคู่ และก็อาวุธที่เป็นมีดติดโซ่ครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอาวุธบางประเภทเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป แยกย่อยออกไปอีก อย่างเช่นกระบี่นะครับ ก็จะมี สอง แบบ หรือจะเรียกง่ายๆว่ามาจาก สอง สำนักก็ได้ ส่วนหอกเนี่ยก็จะมี สาม แบบ มีเป็นสายโจมตี สอง สายแท้งหนึ่ง หรือพัดและก็ล่มนะครับ ก็จะสามารถเป็นได้ทั้ง damage และก็ healer นั่นเองที่สำคัญนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นแท้งตลอดไปนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราสามารถพกอาวุธแท้งอันนึง heal อันนึงก็ได้ หรือจะเป็น damage อันนึง heal อันนึงก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกผสมเอาเลย นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีการ set up พวกระบบ Passive Skill หรือเรียกว่าปราณก็ได้นะครับ เพื่อให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเรา เรียกว่ามีอิสระและก็หลากหลายพอสมควรเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเกมจอมยุทธทำไมมันใช้วรยุทธ์หรือโจมตีด้วยมือเปล่าๆไม่ได้วะ แต่ว่าในเกมนี้นะครับก็มีพวก skill เสริมที่เราสามารถไปเรียนรู้และก็ปลดล็อกระหว่างผจญภัยในเกมได้ ซึ่ง skill หลายๆอันเนี่ยก็จะใช้มือเปล่าครับ และก็มาจากหนังหรือก็ซีรีส์และนิยายจีนอื่นๆที่เรารู้จักกันดี อย่างเช่นท่าคางคกนะครับที่ใครเคยดูคนเล็กหมัดเทวดานะครับก็น่าจะเคยเห็นเทพเมคาอาคี ใช้ท่าแปลงร่างเป็นคางคกครับ รวมถึงตอนที่พระเอกเหยียบอินทรีนะครับ แล้วมีพระพุทธรูปออกมา ก็มีเช่นกัน หมัดเมาก็มี กรงเล็บอินทรีก็มี ไม้ตีสุนัขก็มี คือมีให้เลือกหลากหลายกันเลยทีเดียว แต่ว่าอันนี้ต้องปลดล็อกเอานะครับ ใช้เวลานิดนึง ในส่วน gameplay อื่นๆนะครับ อย่างการสำรวจโลก หรือว่ากิจกรรมอื่นๆภายในเกมเนี่ย ก็มีให้ทำเยอะแยะ เช่นการตกปลา เล่นซูโม่ เข้าวงลำ หรือรับบทเป็นหมอไปรักษาโรคให้กับคนอื่น ก็สามารถทำได้เช่นกัน ที่สำคัญแผนที่ก็สวยงาม เพลงประกอบก็แบบสุดยอดมากครับ เพียงแต่ว่านะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมประเภท Genshin Impact หรือก็ Wuthering Waves นะครับ คุณจะคุ้นเคยกับระบบมินิเกม และก็การสำรวจแผนที่ในเกมนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าใน Where Winds Meet นะครับ ก็เหมือนไอ้สองเกมที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เลย ที่ภายในเกมนะครับ จะมีพวกหีบสมบัติจุด secret หรือก็ puzzle ต่างๆ ให้เราไปแก้ตามจุดต่างๆ ในแผนที่เยอะแยะเต็มไปหมด คือบางทีอาจจะต้องใช้พวกแผนที่จากเว็บนอกเพื่อมาเสริมความสบายของเรา คล้ายๆกับไอ้สองเกมก่อนหน้านี้แหละครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้เนี่ยมันจะคล้ายกับ Genshin Impact หรือว่า Wuthering Waves เนี่ย ระบบการสำรวจ map ของ Where Winds Meet นะครับ มันก็ไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้น เพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ภายในเกมเนี่ยได้หลายรูปแบบเลย ทั้งวิชาตัวเบา การขี่ม้า หรือว่า skin การวิ่งเร็วในรูปแบบอื่นๆ อย่าง เจ สี่ อะไรแบบนี้ครับ รวมถึงเนี่ยเมื่อเล่นไปถึงระดับหนึ่งเราก็จะสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้แบบที่ผมโชว์ให้ดูนี่ครับ แต่ทีนี้นะครับเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วหลายคนก็คงจะเอ๊ะกันนิดนึงแล้วว่าเดี๋ยวนะนนท์ครับถ้ามันเหมือน Genshin กับ Wuthering Waves นั่นหมายความว่าเกมมันไม่ได้เล่นคนเดียวแหละครับคำตอบคือใช่แล้วก็ไม่ครับ ตัวเกมนะครับจะแบ่งแยกออกเป็น สอง โหมด ก็คือโหมด Single Player ที่เราเนี่ยจะเล่นคล้ายๆกับ Genshin แล้วก็ Wuthering Waves เลย โดยเราสามารถสำรวจแผนที่นะครับได้ด้วยตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออยากจะชวนเพื่อนเข้ามาในปาร์ตี้แล้วก็สำรวจโลกของเราก็ได้ ซึ่งโลกของเรากับโลกของเพื่อนนะครับมันก็จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับว่าโลกที่เราไปเยือนเนี่ยปลดล็อกอะไรไปแล้วบ้างเลเวลของโลกอยู่ที่เท่าไหร่ก็คล้ายๆไอ้สองเกมที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แหละครับ ส่วนอีกโหมดนะครับก็คือโหมดแบบ Full Multiplayer เราจะสามารถเจอผู้เล่นคนอื่นระหว่างทางในเมืองหรือออกไปสำรวจอะไรก็แล้วแต่เหมือนเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เป๊ะๆเลยครับ แล้วทีนี้หลายคนก็จะสงสัยยิ่งกว่าเดิมว่า Free to Play เอ็ม เอ็ม โอ เล่นในมือถือ นั่นหมายความว่าเกมแม่งกาชา Pay to Win ถูกไหมคำตอบอยู่ในหัวข้อถัดไปครับ ถึงแม้นะครับผมจะบอกว่ารูปแบบเกมของ Where Winds Meet เนี่ยมันจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับ Genshin และก็ Wuthering Waves นะครับแต่เกมนี้ไม่ได้เปิดกาชาหาตัวละครแล้วก็เปิดหาอาวุธนะครับเพราะว่าอาวุธภายในเกมเนี่ยเราสามารถฟาร์มจาก dungeon คล้ายๆกับพวก artifact ใน Genshin นะครับฟาร์มได้เรื่อยๆจำกัดแค่ stamina เท่านั้น แล้วทีนี้เกมขายอะไรให้เรา โดยสิ่งที่เกมขายให้เรานะครับ นั่นก็คือ skin รูปแบบต่างๆ ที่ผมบอกได้เลยว่าสวยงามสุดๆ ส่วนกาชานะครับ ก็จะเป็น skin แบบ limited ที่เปิดหาได้ในตู้กาชาเท่านั้น มีตู้กาชา rate up แล้วก็มีตู้ฟรีที่เราสามารถใช้หยกที่หาได้จากการทำอีเวนต์ต่างๆภายในเกมนะครับ มาเปิดได้ ที่สำคัญนะครับ สายฟรีเนี่ยก็สามารถอยู่ได้นะ เพราะว่า skin ที่ผู้เล่นนะครับ เปิดกาชามาได้ สามารถเอาไปขายในตลาดมืดภายในเกม และใช้เงินที่หาได้จากในเกมเนี่ยซื้อได้เช่นกันไงเป็นมิตรสุดๆ นอกจากนี้นะครับก็จะมีพวก Battle Pass แล้วก็ตั๋วรายเดือนที่ในเซิร์ฟจีนเนี่ยเรียกว่าราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่ อย่างตั๋วรายเดือนนี่ก็ตกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถูกๆ very good ส่วนสุดท้ายนะครับ ถ้าถามว่าเกมนี้เนี่ยมัน pay to win จนน่าเกลียดไหม อันนี้ผมก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับ แต่จากประสบการณ์เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่น่าเกลียดขนาดนั้น อย่าง พี วี พี ผมก็สามารถสู้กับผู้เล่นจีนได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร สิ่งเดียวที่จะน่าเกลียดที่สุดนะครับ ก็คือมันอดใจไม่ไหวครับ ชุดแม่งโคตรสวย เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้เป็นผู้เล่นสายฟรีแล้วครับ ผมเติม Battle Pass ในเซิร์ฟจีนเรียบร้อย อ่า ทาสการตลาด สรุปแล้วนะครับเกม Where Winds Meet เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมจากทางฝั่งจีนที่น่าจับตามอง ด้วยความที่ตัว gameplay ถือว่าโอเคเลย ฉากอะไรก็สวย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ลงเกือบทุกแพลตฟอร์ม เข้าถึงง่ายจะมือถือก็ได้ จะใน พี ซี ก็ได้ คอนโซลก็ดี ที่สำคัญตัวเกมเนี่ยก็ยังไม่ดูpay to win จนน่าเกลียดขนาดนั้น ใครนะครับที่ชอบในเกมแนวกำลังภายในจีน หรือว่าชอบอะไรที่เป็นธีมจีน Where Winds Meet ถือเป็นเกมที่คุ้มค่าแก่การไปลอง ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปโหลดมาเล่นกันได้เซิร์ฟจีนขำๆ หรือจะรอตัว global ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อยากจะสนับสนุนผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้นะครับ ส่วน POE นะครับ ผมยังไม่ได้ทิ้งเด้อ แค่รออาชีพใหม่ ลีกใหม่ ทั้งภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองเท่านั้นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า